สวัสดีครับผมจิมจากร้าน Family Pool Day นะครับผมคลิปนี้ผมจะไม่ได้มารีวิวสระว่ายน้ำนะ แต่ว่าจะมารีวิวนะครับผมน้องคนหนึ่งที่ทำงานนะครับผมเป็นพนักงานคนหนึ่งของเรานะครับเป็นมือขวาผมเลยนะครับถือว่าเป็นน้องสาวเลยก็ว่าได้นะ <laughs> นะครับผมคือ วันนี้เนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายที่นะครับผมน้องฟิล์มนะครับผมจะทำงานนะฮะให้เรานะครับผมให้กับบริษัท Family Pool Day นะครับผมก็เลยนะครับอยากทำคลิปเนี่ยให้เก็บเป็นความทรงจำของน้องแล้วก็ เก็บเป็นความทรงจำของเราด้วยนะแล้วก็ให้เป็นนะครับเกียรติประวัติของน้องด้วยเพราะว่าน้องฟิล์มเขาเป็น graphic design อยู่กับผมมาสี่ สี่ปีไหม สี่ปีใช่ไหม สี่ปีละนานมากสำหรับผมนะ <laughs> เพราะว่า อยู่มาสี่ปีถือว่านานมากแล้วก็ผูกพันกันมากนะครับผมซึ่งเขานะได้ทำให้ Family Pool Day นะครับผมในช่อง YouTube มีคนติดตามเกือบแสนคนละนะครับพยายามจะทำให้ถึงแสนนะ ปีนี้ถึงแน่นอนนะครับผม เก้าหมื่น กว่าคนนะครับผมแล้วก็ ใน Facebook ผู้ติดตามแสนห้านะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะครับผมซึ่งนะครับผม
อะไรเนี่ย
ทุกคลิปนะครับผมทุก รูปทุกรีวิวนะฮะทุกเอ่อเขาเรียกอะไรอะ โปรโมชั่นทุกอย่างที่เห็นสวยงามนะครับผมทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook เป็นฝีมือของน้องฟิล์มทั้งหมดนะฮะคือถ้า ใครได้ตัวน้องฟิล์มไปเนี่ยคือแบบกิจการเจริญรุ่งเรืองสิบเท่าแน่นอนเหมือนกับ Family Pool Day จริงๆนะครับผมของเราเนี่ยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่น้องฟิล์มเข้ามาเนี่ยยังยอดแบบต่ำเตี้ยเล่ดินอยู่เลยนะจนตอนนี้สิบเท่าจริงๆนะครับผมทำให้กิจการ Family Pool Day ของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองจริงๆนะครับเนี่ยครับสังเกตได้จากโกดังจากออฟฟิศใหม่ของเราเนี่ยนะครับผมก็ เมื่อก่อนไม่มีแบบนี้นะครับอยู่ที่เก่านะครับผมก็เดี๋ยวนี้นะครับผมก็นะครับเจริญรุ่งเรืองมาจริงๆนะครับผมแล้วก็มีผู้ติดตามเยอะมากๆนะเป็นผลเพราะว่านะครับผมการตัดต่อการถ่ายทำคลิปคอนเทนต์ทำรูปของน้องฟิล์มนี่แหละนะครับผมก็ น้องเขาก็จะไป ไปไหนนะไปเที่ยวก่อน <laughs> ไปเที่ยวแล้วก็ไปทำตามความฝันของน้องเขาตามอาชีพที่อยากจะทำนะครับผมซึ่งวันที่ น้องฟิล์มเข้ามายื่นนะบอกพี่นะครับบอกผมว่าเออ พี่มีอะไรจะบอกยื่นซองข่าวปุ๊บ <laughs> นะ จุดนั้นเนี่ยคือแบบ ช็อกเหมือนกันนะครับผมแต่ สิ่งที่แบบคิดตอนนั้นเลยนะ คือแบบคือจะบอกนะว่าแบบดีใจนะดีใจมากๆที่แบบน้องได้แบบอ่ะออกไปเดินตามทำความฝันนะครับผมซึ่งอยู่กับเราเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้แบบนะพูดตรงๆก็คือไม่ได้แบบ ทำให้น้องเนี่ยเดินตามความฝันอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันก็เป็นงานนะครับผมประจำที่แบบทำอะไรแบบเดิมๆนะอยากให้น้องได้ไปเจออะไรที่ใหม่ๆแล้วก็ที่ตัวเองอยากทำนะครับแล้วก็ที่ตัวเองอยากไปเที่ยวด้วยนะ <laughs> จริงๆเป็นคนชอบเที่ยวนะบ่นอยากไปเที่ยวมากนะนะอ่ะก็ขอให้นะครับผมน้องเนี่ยประสบความสำเร็จนะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราฝังไว้ใน YouTube เลยนะอ่ะนี่จริงๆไม่มีใครเคยเห็นเลยนะว่าน้องฟิล์มหน้าตาเป็นแบบไหน เดี๋ยวให้ดูหน่อยเต้ ฝากกล้องหน่อยมายืม
อะไรเนี่ย
นี่นะครับผมนี่น้องฟิล์มนะครับหน้ามันนี่ <laughs> เนี่ยเขาขี้อาย <laughs> ขี้อายแต่นี่คนผู้อยู่เบื้องหลังนะใครเป็นแฟนคลับที่ติดตามช่องเราอยู่นะครับผมติดตามรีวิวสระว่ายน้ำอยู่นี่น้องฟิล์มนะปกติเห็นแต่ผมใช่ไหมนี่คนอยู่เบื้องหลังนะครับช่วงนี้เนี่ย <laughs> โอเคอ่ะก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวสุดท้ายนี้ก็พี่มีอะไรจะมอบให้เป็นขวัญถุง เอาไปเที่ยว ไม่ใช่ เอาไปไว้ เอาเป็น เงินขวัญถุงถ้าแบบเกิดฉุกเฉินอะไรค่อยใช้นะครับไม่ใช่แบบพรุ่งนี้จะใช้ละ พรุ่งนี้ฉุกเฉินจะไปเที่ยว <laughs> อ่ะนี่นะครับมอบให้
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ไม่มากแต่ว่าเป็นเงินขวัญถุงไว้นะอ่ะแล้วก็ทุกคนพนักงานทุกคนมีดอกอ่ะ มอบให้ อ่ะนี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมอ่ะนี่มาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ
เอาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เรามีให้หลายดอกเลย เกินอ่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่
โชคดีเด้อ ลงเลย
มาถ่ายให้ อ้าว นึกว่าจะถ่าย
ทำอะไรอ่ะ พอแล้ว
ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>